การแสดงผลงานออกแบบเครื่องแต่งกายในโครงการพัฒนามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ผ้าไทยสู่สากล ภายใต้แนวคิดของ WISHARAWISH อัครสันติสุข ในคอลเลกชันจากแดนไกล โดยรังสรรค์ขึ้นจากผ้าท้องถิ่นหลากวัฒนธรรม จำนวน เจ็ด ชุมชนจาก ห้า จังหวัดทั่วประเทศมารวมไว้ด้วยกัน นับเป็นแนวคิดที่ช่วยสนับสนุนและผลักดันนักออกแบบเครื่องแต่งกายที่ตัดเย็บด้วยผ้าไทย ตลอดจนชุมชนต้นทางด้านการทอผ้าให้เป็นที่ยอมรับในวงการแฟชั่นทั้งในและต่างประเทศ ทั้งยังเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการอนุรักษ์และสืบสานอย่างสร้างสรรค์ โดยใช้ทุนทางวัฒนธรรมมาเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจให้เกิดความยั่งยืน